สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert Online นะคะ กับคลิปวันนี้นะคะ คือแม่บ้านจะมารีวิวแพ็คเกจนะคะ แล้วก็เว็บแพ็คเกจด้วยกันเนาะ จะมาบอกว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงอะไรคุ้มค่าไหมนะคะ แล้วมันมีแพ็คเกจใหม่มาเป็น Eternal Winter Edition นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าควรสอยไหมอะไรยังไงนะคะโอเค ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน และก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูรายละเอียดเรื่องแพ็กเกจ แล้วก็เอ่อการรีแพ็กเกจใหม่นะคะ แล้วก็มาดูกันว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อหรืออะไรยังไงนะคะ อ่ะ ป่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยวิว โอเคค่ะ แพ็กเกจคือตรงไหนนะคะ แพ็กเกจก็คือแพ็กเกจหรือว่าสิทธิ์เชื่อมต่อเข้าเกมเนาะสำหรับใครที่จะเล่น Black Desert นั้น ทุกคนก็จะต้องซื้อแพ็กกันก่อนนะคะ ตั้งแต่แพ็กถูกจนถึงแพ็กราคาสูงเลยนะคะ ก็เออมันคือตรงนี้ใช่ไหมแพ็กเกจกับเว็บแพ็กเกจเนาะ เดี๋ยวเราเอาทีละอันก่อนแล้วเอาของแพ็กเกจก่อนนะคะ โดยที่แพ็กเกจตัวนี้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาได้รีให้เราแล้วเนาะ ก็คือเขาได้เปลี่ยนใหม่แล้วก็รีสิทธิ์ให้เรานะคะสำหรับคนที่เคยซื้อไปแล้วนะคะ ในปีที่แล้วสำหรับปีนี้นะคะ ปี สองห้าหกห้า สามารถซื้อได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทีนี้นะคะก็จะต้องมาดูกันก่อนว่า คือเขาบอกว่าใครเคยซื้อแพ็กเกจเอ่อ Traveler Explorer หรือว่า Conqueror ไปแล้วเนี่ย ซื้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆอัปเกรดขึ้นมาก็ได้ ถ้าเคยซื้อ สามแพ็คนี้อันใดอันนึงเนาะสำหรับตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่แม่บ้านทำคลิปคือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะ ก็คือถ้าเคยซื้อแพ็คสามแพ็คนี้สามารถที่จะซื้อ Eternal Winter Edition ได้ แต่ในกรณีที่ถ้าใคร อ่ะเป็นผู้เล่นใหม่เลย แล้วยังไม่เคยซื้อแพ็คไหนเลยนะคะ แม่บ้านต้องบอกก่อนว่าเขามีเขียนหมายเหตุไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะ เออใส่ไว้ให้ใต้ description ด้วยเนาะเผื่อใครจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะ คือเขาเขียนหมายเหตุไว้เลยว่า Set Eternal Winter Edition เนี่ย สมมติว่าคนไม่เคยซื้อแพ็คไหนเลยในปีไหนเลยนะคะ แล้วคิดที่จะซื้อ Eternal Winter Edition นะคะ ก็คือแพ็คเกจตอนนี้เนาะก็คือเอ่อถ้าซื้ออันนี้แล้วจะไม่สามารถซื้อ สาม อันนี้ได้นะคะ ก็คือจะไม่สามารถซื้อ Traveler Explorer or Conqueror ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อ สาม อันนี้ก่อน เราจะสามารถมาขยับเป็นแพ็คนี้ได้ อารมณ์เหมือนเรียงจากความแบบใหญ่ไป เออเอ้ยจากเล็กไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อันนี้คือมันเป็นแพ็คพิเศษนะคะ ต้อนรับ map หิมะ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า อ่า ในแพ็คเกจแต่ละแพ็คเกจมีอะไรบ้าง ขออนุญาตพูดถึง Eternal Winter Edition ก่อนนะคะในแพ็กเกจนี้ก็คือจะมีสิทธิ์เชื่อมต่อเกม ซึ่งตอนนี้นะคะ จะลดราคาจนถึงวันที่ หก เมษายนนะคะ ในราคา เออจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครจะซื้อก็อย่าลืมเติมเป็น A คอ A Coin ก่อนนะ แต่แม่บ้านขอเรียกเป็นเงินบาทเลยนะ เพราะมันก็คือบาทนั่นแหละ ทีนี้เออจะได้รับสิทธิ์เชื่อมต่อเกมฉายา Winter นะคะ โดยฉายาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ โดยประมาณนี้ อืม เราก็ได้เป็นเอ่อกล่อง <coughs> กล่องเซตอาวุธชุดนะคะ ซึ่งจะเป็นชุดแรกของแต่ละอาชีพนะคะ โดยประมาณนั้น แล้วก็ไป วี ไอ พี สามสิบ วันนะคะ พองคามาซิลสิบห้าวัน หนังสือแห่งโอมูลสิบห้าวันเนาะ แล้วก็ใบขยะช่องกระเป๋าสัมภาระสิบหกช่องนะคะ แล้วก็มีกล่องชุดแฟร์นะคะ ซึ่งเป็นชุดภูเขาแห่งนี้ เอ่อ หิมะแห่งนิรันดร์เนาะ แล้วก็ใบขยายคลังเก็บของหมู่บ้าน L แปดช่องสองอันก็รวมเป็นสิบหกช่องก็คือเป็นหมู่บ้านใหม่นั่นเองนะคะ ในแมปหิมะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับภูเขาหิมะนั่นเอง แล้วก็มีกล่องการคุ้มครองแห่งมังกรนะคะ ซึ่งกล่องนี้รู้สึกจะเป็นใบคัมภีร์อะไรสักอย่าง ซึ่งเขาไม่ได้บอกไว้ชัดเจนเนาะ ส่วนชุดเนี่ยเดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูเพราะว่าเขาปล่อยออกมาเป็นคลิปนะคะ ไม่ได้แบบมาเป็นรูปหรืออะไรนะ แต่แม่บ้านว่าสวยดี ซึ่งอ่ะ แม่บ้านขอวิเคราะห์แบบง่ายๆให้ฟังก่อนนะคะ เซตนี้ยังไงก็คุ้มจริงๆ มันคุ้มทุกเซตอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะนะตอนนี้นะในคลิปนี้ก็คือ เออเขาลดราคาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซึ่งแม่บ้านมองว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าชุดหิมะเนี่ยตีๆไปก็ประมาณสักห้าร้อย แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดอีกเนี่ยประมาณสักห้าร้อยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไอชุดหิมะตัวเนี้ยแม่บ้านก็ไม่รู้ว่าชุดภูเขาหิมะมันจะมีอาวุธให้ด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะ ซึ่งน่าจะเป็นชุดของทุกๆอาชีพนะคะซึ่งชุดก็ถ้าถูกใจเอาง่ายๆถ้าเกิดไปดูชุดแล้วเราถูกใจแม่บ้านก็แนะนำให้สอยนะคะ เพราะว่า วี พี พองคาปาซิลหนึ่งสองหมูหมุนเนี่ยมูลค่ารวมกันก็หลายแล้วเนาะ วี พี สามสิบวันเนี่ยประมาณสามร้อยสามสิบบาท พองคาปาซิลอีกสามร้อย อันนี้อีกก็เกือบพันและแถมได้ชุดแฟร์อีกสองชุดนะคะ อ่ะแต่ว่าเออชุดภูเขาหิมะสัตว์เลี้ยงคือไอ้สี่อันข้างล่างเนี่ยแล้วก็เออกล่องคุ้มครองมังกรเนี่ยจะมาส่งมอบให้ทุกคนวันที่หกเมษายนนะจ๊ะ ต้องรอแมปหิมะเข้าก่อนเนาะ แล้วก็แพ็กเกจนี้นะคะ บอกไว้ก่อนว่า เออถ้าเกิด หลังจากวันที่หกเมษายนสองห้าหกห้าไปแล้วเขาจะไม่ลดราคาแล้วนะคะ จะเหลือในราคาเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็คือราคาเต็มเนาะ ซึ่งถ้าถามแม่บ้านนะ แม่บ้านมองว่าถ้าเขาไม่ลดราคาเนี่ยแม่บ้านมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะ เพราะมันไม่มี pearl ให้ ในแพ็คอื่นๆเนี่ยจะมี pearl ให้เนาะก็อ่ะแพ็คนี้คือเนี่ยในราคานี้นะตอนนี้ก่อนหกเมษายนแม่บ้านมองว่าคุ้มค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คุ้มนะ แต่ถ้าซื้อราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยอันนี้รู้สึกว่าเออราคาสูงไปนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูชุดภูเขาหิมะกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปพูดถึงแพ็คอื่นนะคะ ไปไปดูกันฟิว นี่เขาก็แบบอืมฮารุฮารา ก็มาเป็นคลิปเลยนะคะ ซึ่งคลิปเขาไม่ได้เปิดสาธารณะเนาะ ซึ่งจะกดเข้ามาดูได้ก็ทุกคนจะต้องเข้าไปในหน้าเว็บก่อนนะคะ อันนี้ก็มาเปิดไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันมีชุดแฟร์ให้ดูอยู่ ตอนแรกวันแรกมาเลยไม่มีแม่บ้านก็แบบเอ๊ะ นี่ค่ะ ชุดแฟร์ อ่ะ อันนี้ของผู้หญิงเนาะ อันนี้จะกดหยุดให้ดูนะคะ จะได้ดูกันทันๆเนาะ ก็เป็นชุดแฟร์ของผู้หญิงจะประมาณนี้นะคะ สวยอยู่แม่บ้านก็ว่า อืม ต้องเสียเงินอีกแล้วเหรอฉัน เป็นชุดนี้นะคะ ชุดเอ่อภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์ก็ที่อยู่ในกล่องที่บอกว่าจะส่งให้วันที่หกเมษายนก็คือชุดนี้นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวมีของผู้ชายให้ดูด้วย ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่มีนะ อันนี้ของผู้ชายนะ อันนี้ข้างหลังข้างๆทำไมของผู้ชายมีทั้งแบบข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง ข้างๆนะ นี่สั่งซื้อล่วงหน้าอารมณ์เหมือน pre-order นี่เองนะคะ <laughs> ก็โอเคสำหรับชุดแฟร์ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครชอบชุดแฟร์ก็แนะนำแพ็กเกจนี้เนาะ แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยเฉยๆกับชุดแฟร์อะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าเออชุดนี้มันเหมือนเป็นเป็นเป็นเซตขายชุดแฟร์แหละเออเอาง่ายๆอุ้ยแต่อย่างที่บอกนะคะว่าชุดแฟร์เนี่ยจะมาก็นู่นนะคะว่าวันที่หกเมษายนนะคะ สิ่งที่จะได้เลยก็คือเออข้างบนทั้งหมดเนาะก็คือเออกล่องเซตอาวุธ วี พี บลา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 นะคะ แต่ว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับไอ้ภูเขาหิมะนิรันดร์ map ใหม่ก็คือยังไม่ได้จะได้วันที่หกเมษายนพร้อมกันนะคะอ่ะต่อไปนะคะแพ็กเกจอื่นๆเนาะก็คืออ่าจริงๆแพ็กเกจพวกนี้ถ้าเราไม่ได้รีบนะคะ เรารอลดราคาแล้วค่อยมาสอยก็ได้เนาะแต่ว่าเราจะได้สิทธิ์แค่ปีละอย่างละหนึ่งครั้งเนาะ แต่อย่างถ้าใครซื้ออันไหนไปแล้วนะคะ สมมติว่าคุณซื้อแพ็คใหญ่สุดหรือซื้อแพ็ค Eternal Winter ถ้าอยากจะซื้อแพ็คเพิ่มก็ต้องไปเป็นเว็บแพ็คเกจแทนแล้วนะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาดูกัน Traveler นะคะ ก็จะเป็นสิทธิ์เชื่อมต่อเกมแบบ ถ้าใครยังไม่รู้หรือยังไงตอนนี้เขาก็จะมีแบบให้ลอง สามสิบ วันใช่ไหมแต่ก็เฮ้ยยังไม่รู้ว่ายังไม่อยากเปย์เยอะก็อ่ะสอยแค่แบบสองร้อยบาทก็พอนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์เชื่อมต่อเกม มีหอสารพัดประโยชน์ สิบห้า วัน แล้วก็มีกล่องห่อคูปองนะคะ ซึ่งจะเป็นเอ่อกล่องคูปองลดราคารู้สึกจะมีสามใบด้วยกันเนาะแต่จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าก็คุ้มนะคะ ต่อไปแพ็คกลางนะคะ จะเป็น Explorer Edition ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งร้อย ขอโทษ ราคา หนึ่งพัน บาท เอ่อ มีสิทธิ์เชื่อมต่อเข้าเกมนะคะ วี พี สิบห้า วัน กล่องห่อคูปอง แล้วก็ แผ่นแรกม้าขาวนะคะ รุ่นที่เจ็ดเป็นตัวเมียเนาะ แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดนะคะ ก็คือมีชุดแฟร์ให้ แล้วก็มีหมีขั้วโลกรุ่นที่สามให้นะคะ มีใบขยายช่องสัมภาระให้ สิบหก ช่องนะคะ แล้วก็ฉายา master ก็จะเป็นสีฟ้า เอ่อ ออกแนวสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ pearl เพิ่มไปอีก สามร้อย pearl ด้วยกันเนาะ ก็กล่องห่อคูปองจะมีทุกอันเลยนะคะสำหรับแพ็คธรรมดาเนาะที่ไม่ใช่ Eternal Winter เนาะ แล้วก็แพ็คใหญ่สุดเลยนะคะ Conqueror นะคะ จะเป็นได้รับสิทธิ์เชื่อมต่อเกม หอสารพัดประโยชน์ สิบห้า วัน กล่องห่อคูปอง เอ่อ ม้ารุ่นที่เจ็ดนะคะ กล่องเซตอาวุธชุดหมีขั้วโลกรุ่นที่สาม ใบขยายกระเป๋า สิบหก ช่อง เอ่อ แพ็กเกจพรแห่งโอมูล สิบห้า วัน ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยมันคือ วี พี เอ่อ พรคามาซิล แล้วก็หนังสือลับโอมูลนะคะ ทั้งสามอันเนาะ ก็คือแบบมัดรวมให้อยู่ในอันนี้นะคะ มันเลยเรียกว่าแพ็กเกจพรแห่งโอมูลนะคะ แล้วก็กล่องเลือกเซตเครื่องม้านะคะ กล่องอาวุธชุดพรีเมียม กล่องสัญญาจ้างสาวใช้ เซตใหญ่เซตนี้ก็จะได้แบบสองชุดเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นชุดแรกของทุกอาชีพ แล้วก็เป็นชุดอเวกของทุกอาชีพนะคะ แล้วก็จะได้รับเอ่อหมีขั้วโลกรุ่นที่สามไปอีกเอ่อหนึ่งตัว แล้วก็จะได้รับแบบกล่องเลือกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สามอีกนะคะ ก็คือเท่ากับได้สัตว์เลี้ยงสองตัว อ่ะแล้วก็มีคูปองลดราคาให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีให้อีก เก้าร้อย pearl ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจอ่ะ เอาจริงๆถ้ายังไม่แน่ใจแนะนำก็เอาแค่สองร้อยก่อนแล้วเราค่อยๆอัพไปก็ได้นะ ส่วนเวลาอัพแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ของซ้ำกันนะ มันจะได้สิ่งที่เรายังไม่เคยได้เนาะ โดยประมาณนี้ อ่ะ ก็คือถ้ายังไม่รู้ก็อ่ะเอาสองร้อยก่อน แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาระหว่างแพ็ค Conqueror หรือว่าเอา Eternal Winter ดีอันนี้ก็คือต้องอย่างที่บอกเนาะต้องตัดสินใจดูว่าเราอะ อยากได้ชุดหิมะไหม ถ้าถูกใจและชอบก็เออ หนึ่งพันหนึ่ง ไอชุด Eternal Winter เนี่ยคุ้มค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้อะไรกับชุดอะไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นแพ็กเกจแบบขายชุดมากกว่านะคะ เพราะว่าม้าเราก็จะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผู้เล่นใหม่ก็จะต้องไปหาม้าเอง หาสัตว์เลี้ยงเองอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็คือจะแบบผู้เล่นใหม่ก็คือจะไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเขาบอกไว้แล้วว่าถ้าซื้อเซต Eternal Winter แล้วจะไม่สามารถซื้อแพ็คอื่นได้นะคะ อ่ะ แล้วสำหรับคนที่ถ้าเกิดเอ้ยเผลอซื้อแพ็คใหญ่ไปแล้ว แล้วอยากซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย หรือยังไงก็ตาม ก็จะซื้อเพิ่มก็สามารถไปกดดูตรงเว็บแพ็คเกจได้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้นั่นเอง เป็นเหมือนสิทธิพิเศษเพิ่มสามารถได้ซื้อได้อันละอย่างละหนึ่งอันนะคะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมมันก็คือเหมือนการอัปเกรด แต่ว่าเขาบอกว่าเว็บแพ็คเกจแต่ละชนิดไม่สามารถซื้อซ้ำได้ แต่ว่าสามารถซื้อได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะคะ ก็โอนให้ผู้อื่นไม่ได้นะคะ ซื้อให้ตัวเองได้อย่างเดียวนะจ๊ะก็นี่แพ็กเกจนี้นะคะ Traveler to Explorer Bundle นะคะ ก็ราคา แปดร้อย บาทเนาะ ก็จะมีเออมารุ่นที่เจ็ดนะคะ กล่องใส่อาวุธชุดหมีขั้วโลกรุ่นที่สามใบขยะกระเป๋า สิบหก ช่องฉายา master แล้วก็ สามร้อย pearl ด้วยกันเนาะ ก็อย่างที่บอกเนอะเพราะว่าทุกเซตเนี่ยมันจะมี pearl แต่อย่างที่บอกว่าเซต Eternal Winter ไม่มีนะคะ อ่ะต่อไปเซตที่สองนะคะ ราคา หนึ่งพัน บาทเนาะ จะเป็นพรอมูล สิบห้า วัน กล่องเลือกเซตเครื่องม้า กล่องอาวุธชุดพรีเมียม ไอ้กล่องเลือกเครื่องม้าเนี่ยแม่บ้านคิดว่าน่าจะเป็นชุดแฟร์ม้านะ แต่แม่บ้านไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร ใครซื้อแล้วมาบอกกันได้นะคะ แล้วก็เอ่อชุด Awake นะคะ ก็มีคือมี flare ให้ แล้วก็มี mage ให้หนึ่งตัว มีกล่องเลือกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สามนะคะ กล่องเซตคัมภีร์คูปองลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หกร้อย pearl ด้วยกัน อ่ะ ต่อไปอันนี้คือรายในราคาแพ็คใหญ่สุดเลย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ของเว็บแพ็คเกจก็คือมารุ่นที่เจ็ดนะคะ กล่องเซตอาวุธชุดหมีโคโลกรุ่นที่สาม ใบขยายกระเป๋า สิบหก ช่องฉายา master แพ็คเกจพรแห่งโอมุน ก็คืออย่างที่บอกก็คือมัดรวมเลย วี ไอ พี พร แล้วก็หนังสือรักโอมุนเนาะ กล่องเลือกเซตเครื่องม้านะคะ แล้วก็กล่องอาวุธชุดพรีเมียม เอ่อ mage นะคะ แล้วก็กล่องเลือกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สาม กล่องเซตคัมภีร์ แล้วก็คูปองลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าร้อย pearl กล่องเซตคัมภีร์เนี่ยส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออพวกใบ buff อะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ ก็นะ อย่างสมมุติว่าปีนี้ใครยังไม่เคยซื้ออะไรเลยปี หกห้า เนี่ย จะมาแบบใช้สิทธิ์ใหม่ก็ถ้าสอย Eternal Winter ไปแล้วก็จะไม่สามารถสอยเซตอื่นได้ แต่ว่ามามามาสอยเว็บแพ็กเกจได้นะคะ ก็ประมาณนี้นั่นเองเนาะหวังว่าจะไม่งงนะ <laughs> ถ้าใครงงหรืออะไรยังไงมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันกันมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะยังไงก็เออถ้าแม่บ้านบอกตรงไหนผิดพลาดไปอะไรยังไงต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะโอเค ยังไงถ้าใครยังมีคำถามอะไรอยู่หรือว่างงตรงไหนหรืออยากจะ share อะไรให้เพื่อนๆก็สามารถ comment กันได้นะคะ ไม่ว่าไม่กัดกันจ้า โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับคนที่กำลังตัดสินใจจะเลือกซื้อแพ็คเกจอยู่นะคะอ่ะ แม่บ้านขอสรุปปิดท้ายไว้ก่อนเนาะว่า แพ็ค Eternal Winter นะคะ อย่างที่บอกคือถ้าไม่ลดราคานะแม่บ้านมองวงตรงว่าไม่คุ้มเนาะมันเหมือนแบบชุดแฟมแอบแพงไปนิดนึงส่วนแพ็คอื่นๆตอนนี้นะ จะซื้อตอนนี้หรือถ้าใครไม่รีบนะ ถ้าใครไม่รีบรอเขาลดราคาก็ได้ เขาจะชอบมีแบบมาลดแพ็คเกจเรื่อยๆ แต่ก็ไม่สามารถตอบได้นะว่ามีตอนไหนช่วงไหนอะไรยังไงอ่ะแต่ว่ามีลดเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รีบเนาะรอลดราคาก่อนแล้วค่อยมาสอยกันก็ได้นะคะ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ถ้าอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย